Braxton Hicks คืออะไร และมันแตกต่างจากการเจ็บครรภ์คลอดสำหรับ Braxton Hicks นะคะ
จริงๆยังไง
คือการเตือนการเจ็บครรภ์คลอดค่ะ ซึ่งอาจจะเริ่มเกิดขึ้นได้ในคุณแม่ท้องตั้งแต่เดือนที่ 6 เป็นต้นไปนะคะ Braxton Hicks เนี่ยจะมาแบบไม่สม่ำเสมอ เป็นการเจ็บครรภ์คลอดแบบเตือน พอเจ็บปุ๊บ คุณแม่รู้สึกว่าปากมดลูกมีการไม่ใช่ปากมดลูกสิ มดลูกมีการบีบตัว แต่พอเปลี่ยนท่าทางก็หายไป ในวันนั้นๆอาจจะมาแค่ครั้งเดียวหรือ 2 ครั้ง พอเข้ามาสู่ช่วงท้ายๆของไตรมาสที่ 3 จะเริ่มมามากขึ้นเรื่อยๆ แต่ไม่สม่ำเสมอ คุณแม่สามารถจัดการความเจ็บปวดนั้นได้ มาแล้วก็หายไป นั่นก็คือ Braxton Hicks ธรรมชาติได้สร้างสิ่งที่มีประโยชน์ขึ้นมามากเพื่อให้เราเตรียมพร้อมนะคะ ในการที่จะจัดการกับการเจ็บครรภ์คลอดของจริง หรือ Real labor ที่จะเกิดขึ้นในไม่ช้า ดังนั้นฝึกไว้ก่อนไงจ๊ะ เขาก็เลยเรียกว่าเป็น practicing labor บางคนเรียกว่า false labor มันก็จริงอยู่เนาะ เพราะว่ามันก็ไม่ใช่ real labor real labor การเจ็บครรภ์คลอดของจริง คืออีหยัง การเจ็บครรภ์คลอดนะคะ จริงจังจะต้องมาสม่ำเสมอ บางคนก็จะใช้คำว่า 211 311 411 511 ไม่ได้ใบหวยนะจ๊ะ ถ้าใครที่ได้ฟังนะคะวิดีโอที่ผ่านๆมา อ้อได้สอนวิธีการ time contraction ไปนะคะ โดยปกติแล้วในแม่ท้องครั้งแรกนะคะ ให้ใช้วิธี 311 คือมีอาการเจ็บครรภ์คลอดทุกๆ 3 นาที ระยะเวลาในการเจ็บครรภ์คลอดไม่ต่ำกว่า 1 นาที แล้วเกิดสม่ำเสมอในช่วง 1 ชั่วโมงนั้นๆ 311 นี่คือวิธีการที่เราใช้ในการจับเวลาการเจ็บครรภ์คลอดนะคะ ครูแนะนำว่าถ้าเริ่มนับเวลาแล้วมาแบบเนี้ย 311 ควรไปโรงพยาบาลค่ะ แต่ว่าถ้ามาไม่สม่ำเสมอ ไม่มีการแตกของน้ำคร่ำ ครูแนะนำว่าอยู่บ้านดีที่สุด เพราะว่าช่วงนี้เนาะโควิด -19 เราก็ไม่อยากออกไปที่โรงพยาบาล เนื่องจากว่าก็ไม่อยากมีการติดเชื้อเพิ่มขึ้น เราไม่อยากมีความเสี่ยงใดๆ ดังนั้นนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุด time contraction ด้วยนะจ๊ะ หรือสำหรับคุณแม่นะคะ ในท้องที่ 2 ท้องที่ 3 311 เนี่ย อาจจะใช้ไม่ค่อยได้ละ เพราะว่าคราวนี้ labor นะคะ การระยะเวลาในการเจ็บครรภ์คลอดของคุณแม่ ตั้งครรภ์ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 เนี่ย ก็จะเร็วขึ้น อาจจะใช้แบบ 511 มีการเจ็บครรภ์คลอดทุกๆ 5 นาที ระยะเวลาในการเจ็บครรภ์คลอดไม่ต่ำกว่า 1 นาที และมีความสม่ำเสมอในช่วง 1 ชั่วโมงนั้นๆ เริ่มเห็นภาพแล้วเนาะ ดังนั้นนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่อ้อยอยากจะบอกนะคะ อยู่ 3 อย่างของวิดีโอวันนี้ 1. เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่คุณแม่นะคะมีน้ำคร่ำแตก หากน้ำคร่ำที่แตกเนี่ยเป็นสีใสๆ ไม่มีกลิ่น แล้วไม่มีเลือดใดๆนะคะ คุณแม่รู้ตัวไว้ว่าไม่เกิน 24 ชั่วโมงถึง 48 ชั่วโมง ฉันจะได้เจอลูกในครรภ์ฉันละ ไม่ต้องรีบนะคะ ไม่ต้องรีบที่แบบต้องเก็บของนู่นนี่นั่น รู้ค่ะ you are on the way to hospital แต่ในกรณีที่น้ำคร่ำแตกแล้วรู้สึกว่า มันมีเหมือนมีเลือดออกมาครูมันมีกลิ่นนู่นนี่นั่น คราวนี้อาจจะมีความผิดปกติ อันนั้นนะคะ รีบไปโรงพยาบาลนะจ๊ะ หรืออันที่สองน้ำคร่ำไม่แตกค่ะ ไม่มีอาการแบบว่าเหมือนแบบน้ำเดินไม่มีเลย แต่อาการการเจ็บครรภ์คลอด รุนแรงขึ้น แล้วอย่างที่ครูบอกอะค่ะ พอนับแล้วมันอยู่ในช่วงประมาณเนี้ย 311 411 511 ไปโรงพยาบาลค่ะ เพราะว่า contraction การเจ็บครรภ์คลอดเนี่ย เป็นสัญญาณได้ว่าตอนเนี้ยน้องใกล้มาสู่ในอ้อมกอดแม่แล้ว ถึงแม้ว่าไม่มีน้ำคร่ำแตกไม่มีน้ำเดินก็ตามนะจ๊ะ หรืออันที่ 3 you can cope ถ้าคุณแม่รู้สึกว่า เอ๊ะอาการเจ็บครรภ์คลอดมันก็ไม่ได้รุนแรงมากเลยขนาดนั้น แล้วมันไม่ได้มาสม่ำเสมอ น้ำก็ไม่เดิน น้ำคร่ำก็ไม่แตก แต่รู้สึกว่าเปลี่ยนท่าทางก็แล้ว นอนพักก็แล้วเดินก็แล้ว อาบน้ำก็แล้ว พยายามกินอะไรนิดๆหน่อยๆก็แล้ว พยายาม distract ตัวเอง พยายามเบี่ยงเบนความสนใจไปเรื่องอื่นๆก็แล้ว ก็ยังรู้สึกการเจ็บครรภ์คลอด มันไม่ได้มาสม่ำเสมอครู แต่ว่ามันรู้สึกว่า this is it มันได้เวลาที่ควรต้องไปโรงพยาบาล แม่ใช้สัญชาตญาณตัวเองเลยนะคะ แล้วก็ไปโรงพยาบาลนะ โอเค สรุปเลยนะคะ keyword water break น้ำคร่ำแตก contraction มีการเจ็บครรภ์คลอด หรือ you can't cope anymore ถ้ารู้สึกว่าไม่สามารถจัดการความเจ็บปวดได้ ถ้ามีทรายเหล่านี้นะคะ ไปโรงพยาบาลนะจ๊ะ แล้วเจอกันคราวหน้ากับครูอ้อนะคะ ในแม่ท้องต้องเรียนรู้ สวัสดีค่ะ